ครับเดี๋ยวเราจะให้ลุงอเนกนะครับพาไปดูเจ้ามังกรนะครับพ่อพันธุ์หลัก ประจำคอก นะครับ ไปดูว่า ต้นสายต้นเหล่าของเจ้ามังกรเนี่ย มาจากไหน นะครับน้อยคนนักนะครับที่จะได้เห็นได้เจอกันกับ สุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งผม จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ
ก่อนย่อลูกย่อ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 ลูกนี่ไหมเดี๋ยว ครับ
นะครับที่อยู่ต่อหน้าผมเนี่ยก็คือสุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ น้อยคนนักจะได้เห็นนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวให้ลุงอเนกเล่ารายละเอียดให้ฟังว่ามีชื่อว่ายังไงต้นสายมาจากไหนเป็นลูกเต้าเหล่าใครนะครับ ครับ
ครับอันนี้ชื่อมังกรครับ <coughs> เป็นลูกเจ้าหนุ่มของกำนันโป๊ด
ครับ
แม่ก็คือแม่ส้มของลุงยูน ควายนี่เกิดที่คอกลุงยูนครับ
ครับ นี่ครับเป็นไงฮะ สุดยอดอีกตัวนะครับ นี่ก็คือ มังกรนะครับทายาทของเจ้าหนุ่ม กำนันโป๊ดนะครับ เป็นพ่อกันกับลุงเพชรเนาะลุงเนกเนาะ
ครับผม
พ่อกันกับลุงเพชรเลยนะครับตัวนี้
เดี๋ยวก็ลุงเพชรกับเจ้าทอง
ลุงเพชรกับเจ้าทองตีนโตนะครับ
แล้วก็แม่บุญมีเนี่ย แล้วก็มโนกของครูพิชา
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับพ่อหนุ่มของครูปรีชาใช่
จวงครับ ครับผม
เดี๋ยวให้ดูหน้าเขานะครับ นี่ครับ หน้าตาหล่อมากนะครับ ตัวนี้เคยได้แชมป์ที่ไหนครับลุงครับ
ได้แชมป์ที่งานอุทัยครับเป็นกระบือลุ่มน้ำ ลุ่มน้ำตะแกกัง
อ๋อ งานประกวดควายลุ่มน้ำสแกกัง
ครับ ครับ
นะครับ ตัวนี้เป็นแกรนด์แชมป์เลยแล้วลุงเนาะ
แกนแชมป์ปี60ครับ
โอ้แกรนด์แชมป์ปี60นะครับ สุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวนะครับ ตัวนี้ ไม่ค่อยได้เปิดตัวนะครับ
ครับ
ไม่ค่อยได้มีคนรู้จักนะครับพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่าลูกของเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ดเนี่ยเป็นเชื้อสายควายเงินล้านเนี่ยจะมีเหลือสักกี่ตัวนะครับมังกรเนี่ยก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นนะครับที่เป็นลูกของเจ้าหนุ่ม กำนันโป๊ดนะครับเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ดเนี่ย มีลูกหลายตัวอยู่เนาะลุงเนาะ
ครับผมหลายตัวอยู่ครับ
หลักๆก็คือตัวไหนบ้างเอ่ย
ก็มีลุงเพชร
ไอ้ลุงเพชร
แล้วก็มีเจ้าทองดินโต
โอ้ลุงเพชรเจ้าทองเตียนโต
แล้วก็ มโนกของอาจารย์พิชาของผู้พิชา
โอ้มโนกใช่ใช่ใช่ของครูปรีชา
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวหนึ่งไอ้ลุงโชคเนาะ
ใช่ลุงโชคครับของลุงชายเลย
ลุงโชค ของลุงชายใช่ใช่
ครับที่เหลืออยู่ที่รู้อยู่แค่นี้แล้วก็ อีกตัวอะไรนะที่เขาว่าตายไปแล้วนั่นตัว
ครับ อันนี้คือ ต้นสายของเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ดนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ลุงเนกครับตัวนี้ถ้า
ครับ
เปิดผสมจริงเนี่ยเปิดไหมฮะตอนนี้
ผมไม่ได้เปิดเลยครับคือใช้ในฝูงอย่างเดียวครับ
อ๋อไม่ได้เปิด ไม่ฝูงอย่างเดียว
ครับผม
นะครับ น้ำเชื้อก็ไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่มีไม่ได้ทำเลยครับ
โอ้ เอามาปีแรก
เอาไปประกวดที่หนองฉางควายลุ่มน้ำผมไม่ใช่ควาย ทายาทกระบือหลวงเพราะว่าผมมีทายาทกระบือหลวงอยู่
ครับ
ก็ได้ที่สอง แล้วอีกปีหนึ่งไปประกวดที่หนองแก นั่น ผมก็ได้ที่หนึ่ง
ครับ
มาแข่งแกนแชมป์เราแพ้เขาเราเด็กกว่าเขา
อืมครับ
แล้วพอมาปีที่สามแข่งที่อุทัยอ่ะ <coughs> ได้พอได้แชมป์ปุ๊บมาแข่งรอบแกนแชมป์ผมได้แกนแชมป์ปี60
ปี60ได้แกรนด์แชมป์เนาะ
ปี60ได้แกนแชมป์ครับ
ครับ
คือ เขา มาเขาก็ไม่ค่อยรู้ว่าผมได้แกนแชมป์
อืม
หมอวุฒิบอกว่ามาคุยเถอะเนี่ยบอก ควายเนี่ยผมได้แกนแชมป์นะเขาไม่รู้ <laughs> เขาไม่รู้กันแต่นี้ผมไม่ค่อยได้บอก
อ๋อ ครับไม่ค่อยได้โปรโมทกันนะ
ไม่ค่อยได้โปรโมท
ครับ อ่ะไอตัวเล็กๆที่เห็นอยู่นี่ก็คือลูกเขาทั้งหมดใช่ไหมลุง
ใช่ครับลุมก่อนครับ
โอ้ลูกมังกรทั้งหมด
ครับ
นะครับ มันเหมือนจะตื่นๆเนาะ
มา
ลูกมังกรไอ้พวกนี้ถ้าเปิดราคาเนี่ยเปิดไหม มีคนมาให้ราคาจะปล่อยไหม
ก็ปล่อยครับ
อ๋อก็ปล่อย
แต่มากที่ผมขายก็ตัวผู้ก็100,000ตัวเมียก็200,000ขวบเงินนะ
อ๋อก็เรททั่วไปอะเนาะเห็นราคาทั่วไป
ครับคือราคาพื้นๆ
ตัวละแสน ก็โอ้ราคาจับต้องได้นะครับเนี่ย
ครับขายเกษตรกร
ไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันเนาะอันนี้กำลังพอดีเลยเนาะ
ครับผม ครับ
หย่านมพอดีเลย
ครับ
อ๋อครับ แม่ควายส่วนใหญ่นี่มาจากสายไหนบ้างฮะแถวบ้านเราเนี่ย
เป็นลูกดาวครับ
โอ
ลูกเจ้าดาวดาวสายเก่านะไม่ใช่ดาว
้ ดาวใหญ่ดาว
ใหญ่ครับ
โอ้ครับเอ๊ะตัวไหนตัวนี้เหรอ
นี่ครับนี่ก็ลูกดาว
โอ
แต่แม่มันเป็นแต่ก่อนมันเป็นกระบือทายาทกระบือหลวงไหม
้ ครับ
ที่ทางหลวงเขาให้เกษตรกรมาเลี้ยง
ครับ
แล้วพอดีน้องเขาได้มาแล้วเขาเอามาเลี้ยงเขาผสมดาวตอนนั้นเหมือนแบบเขากำลังพัฒนานะ
ครับ ครับ
มีน้ำเชื้อดาวผมก็ไปคัดซื้อเขามาแบ่งของน้องมาทิ้ง ก็มีอยู่3แม่นะครับที่เป็นแม่ดาว
แม่สายเก่าเลยใช่ไหมครับ
ครับแต่เก่า
ครับผม โอเคเลยนะครับ
ครับ
ลูก ควายเนี่ยกำลังเยอะนะครับถ้าพี่น้องที่จะเข้ามาดูเนี่ยก็เข้ามาดูได้นะครับ
ครับ
ลุงอเนกก็ยินดีต้อนรับนะครับใครอยากได้ควาย ทายาทของเจ้ามังกรนะครับเข้าไปพัฒนาก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ครับวันนี้เราก็มาดู ทายาทของเจ้ามังกรของลุงอเนกนะครับเดี๋ยวให้ลุงอเนกพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับ ทายาทของเจ้ามังกรตัวนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับลุงอเนกครับตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับผม
เจ้าเพชรทองครับ
เพชรทองนะครับ
ครับ
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียเอ่ย
ตัวเมียครับ
ตัวเมียนะครับโอ้โห เนื้อตัวดีมากเลยนะครับ ตัวนี้อายุสักกี่ปีแล้วครับผม
2 ปี 2 ปีครึ่งครับ
2 ปีครึ่งนะครับ
ครับ
โอ้ตัวนี้เป็นลูกของมังกรเลยใช่ไหมครับ
ลูกมังกรครับ
ลูกมังกรกับแม่ควายที่อยู่ในคอกใช่ไหมครับ
ครับแม่ควายที่อยู่ในคอกครับ
อ๋อคือเกิดจากที่นี่เลย
เกิดจากที่นี่ครับ
โอ้ครับ ตัวนี้สวยน่าดูนะครับ นี่คือผลงานของเจ้ามังกร
ครับ
นะครับ ที่เกิดจากคอกของลุงอเนก
ครับครับ
นะครับ ตัวนี้เคยเข้าสนามไหมครับ
ไม่ยังไม่เคยครับ
โอ้ยังไม่เคยเข้าสนามเนาะ
ครับ
โอ้เนื้อตัวดีมากเลยนะครับ ตัวนี้แม่เขาเป็นสายไหนครับ
แม่เป็นลูก ทองตินโตครับ
แม่เป็นลูกของทองตีนโตนะฮะ
ครับ
ครับโอ้ เดี๋ยวผมจะให้ดู หน้าตาใกล้ๆนะครับสำหรับ เจ้ามังกร นะครับ ดูช่วงขาดูช่วงเล็บนะครับโอ้
ครับ แข้งขาใหญ่เล็บสวย
สวยงาม ครับ เล็บใหญ่ดีเนอะลุงเนาะ
เล็บใหญ่ครับเล็บกลม
ตัวนี้คือ ตัวทีเด็ดที่เราคัดไว้เลยใช่ไหม
มีอยู่ที่อีกตัวครับพี่ตัวนี้
โอ้ ในข้อก็ยังมีอีกเนาะ
มีครับ
นะครับ นี่คือ ผลงานการจ่ายลูกของเจ้ามังกร นะครับ
อ๋อลูกหยอด
สวยงามอีกตัวนะครับ จ่ายลูกได้เฉียบขาดมากนะครับสำหรับเจ้ามังกร ครับตัวนี้ก็เป็นลูกชาย ของเจ้ามังกรนะครับที่อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับลุงครับ
เจ้าสันครับ
เจ้าสัน
เจ้าสันครับ
นะครับ ลูกชายของเจ้ามังกรนะครับ ตัวนี้อายุกี่ปีแล้วครับผม
ขวบกับ9 เดือนครับ
ขวบกับ9 เดือนนะครับ แม่เขาเป็นสายไหนครับลุง
แม่เป็นสายดาวเหนือครับ
เป็นสายดาวเหนือ <coughs> แม่เขาก็อยู่ที่คอกใช่ไหมครับ
อยู่ในคอกนะครับ
โอ้ครับ นี่คือ ลูกตัวผู้ของมังกรอีกตัว นะครับ เป็นควายที่รูปร่างดีมากนะครับช่วงตัวยาวลึก นะครับ ผมจะให้ดู หน้าใกล้ๆนะครับ
ครับ หน้ารอครับตัวนี้
ตัวนี้น่าลองจริงๆ
รอครับ เขากระดานเขาใหญ่
ครับ
ยอลูกยอ
ดูช่วงขาช่วงเล็บนะครับโอ้เล็บสวย
ลูกใหญ่แข้งขาใหญ่
สวยงามน่าดูนะครับนี่คือ ผลงานของมังกร นะครับ มังกรนี่ก็คือพ่อควายที่น้อยคนนักที่จะได้รู้จักนะครับวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมได้มาดูกันนะครับ
ชื่อฟาร์มลูกเตี่ยควายไทยครับ ตั้งอยู่ที่ 42/3 หมู่ 1 ตำบลหนองขวาง อำเภอหนองขยางจังหวัดอุทัยธานีครับ เบอร์โทรก็ 089-907-5023 ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเบอร์ติดต่อของลุงอเนกนะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจก็สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมลุงอเนกก็ยินดีต้อนรับ นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณลุงอเนกมากนะครับที่สละเวลาให้เราเข้ามาดูควายในฟาร์มนะครับลุงอเนกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับ